สวัสดีครับท่านผู้ชมพาทุกท่านมาที่ UBU Farm มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ จะพาทุกท่านมาดูฟาร์มมะเขือเทศเชอรี่นะครับ ซึ่งนัดน้องนักศึกษาไว้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจอดก่อนจอดก่อน จอดก่อนจอดก่อน
สวัสดีค่ะ
ตกลงที่นัดหมายไว้เนาะว่าจะไปพาไปเบิงอะไรนะ
มะเขือเทศอินทรีย์ค่ะ
มะเขือเทศเชอรี่อินทรีย์
ค่ะ
เป็นการปลูกแบบอินทรีย์เนาะ
แม่นค่ะ
อยู่ไสอยู่ไกลบ่
บ่ค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนี่
อยู่
ใน UBU Farm ของม.อุบลเราค่ะ
โอเค ว่าสั้นเดี๋ยวสีน้ำก้นไปเด้อ
ได้เลยค่ะ ไปกันเลยค่ะนี่
อย่าขี่เร็วเด้อเดี๋ยวสีน้ำบ่ทัน
ได้ โอเคค่ะ
อ่ะไปไปไปนำหน้าเลย
มา ยินดีต้อนรับค่ะ
อุ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อน
<laughs>
<laughs> ไปครับท่านผู้ชม ทาเนี้ยทาเนี้ยทาก่อนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย
โอ้
เข้าไปในฟาร์มบ่
แม่นค่ะ
เข้าไปเลิกบ่
บ่เลิกบ่เลิกมาสิพาไปเบิ่งนี่
เบิงสิไปเบิงกันน่ะ สมความคุยบ่
มีหลุมจักหน่อยเด้อนั่นน่ะ
อยู่หม่องใด อยู่หม่องใดอยู่หม่องใด
นี่นี่เลี้ยวซ้ายนี่ก็ฮอดนี่
โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าหยังนี่น้อง
เขาเรียกโอ้เขาเรียกว่าโรงเรียนโอ้โรงเรือนค่ะ
โอ้โรงเรือนโอ้โห
ค่ะ
ตามมาครับท่านผู้ชม
ระวังหลุมนะคะ
ป๊าดโรงเรือนคือหลายแท้
โอ้ย อันทางว่าอุบลนี่ล่ะค่ะเพิ่นสร้างไว้นี่
เพิ่นเอาไว้ให้ผู้ใดแน่นี่
เอาไว้ให้เด็กน้อยทดลองกะแม่นผู้สนใจของอาจารย์บุญทรงก็สามารถมาปลูกได้ค่ะ
อ่ะจอดจอดจอด โอ้ยสุดยอดเลย มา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 
ถอดหมวกก่อนเด้อบาดนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ใส่ละคือโรงเรือนหลายแต่บักเหย้าหนึ่งมีจักหลังอยู่นี่
อัน
หนึ่งสองสามโอ้หลายอยู่ได้นี่เป็นสิบ
หลายอยู่ค่ะหลายอยู่นับว่าถ้วนดอก
อ่ะมาจอดรถแล้วเฮาเข้าไปเลยโรงเรือน
มาค่ะ
เอ้าห้องนี้บอกคือเหี่ยวแท้
บ่แม่นอันนี้ของเพิ่นขี้ได้จังซี่บ่แม่นของหมู่หนูเด้อ นี่ละนี่ละ
ใส่แทนแทน
นี่ละ เดี๋ยวเปิดประตู
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดนะเอาไปยืนทางนั้นก่อน
มามา
เบิ่งกันนะผู้ใดซื้อหยังเนี้ยไปยืนกัน เออ ตกลงมื้อนี้ส่วนมาเบิงมะเขือเทศ
อินทรีย์
เชอรี่อินทรีย์
แม่นค่ะ
อินทรีย์นี่คือ100%บ่
100%ค่ะ
แต่หมู่เฮานี่ปีใด
ปี 4ค่ะ
ปี4 100%เลย
100%ค่ะ
แต่ละคนนี่ซื้อหยังขออนุญาตทำความรู้จักในอยจักหน่อยอ่ะอันอ่ะเอาเริ่มจาก
เริ่มจากหมู่ผู้ชายก่อนค่ะ
เอาหมู่ผู้ชายซื้อหยัง
ครับ สวัสดีครับ ผมวุฒิ วุฒิชัย ศรีตุลนะครับ ปี 4 พืชสวนครับ
ชื่อเล่นว่าหยัง
วุฒิครับ
วุฒิเนาะ ปี 4 พืชสวน พืชสวนทั้งเบิดเนาะ
ค่ะ
แม่นครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสุนิสา สามงามขาวค่ะ ชื่อเล่นแพรวค่ะ อยู่คณะเกษตรศาสตร์ ปี 4 พืชสวนค่ะ
อ๋อ พืชสวน แพรวเนาะ
ค่ะ หนูก็นางสาวชนิภา นามวงศ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อมินเด้อค่ะ อยู่ปี 4 พืชสวนคือกันนี่แหละค่ะ
เอาเป็นหยังกับนางเอก อันดารารุ่นเก่า อรัญญา นามวงศ์
บ่ฮู้ค่ะ เพราะว่าพาได้นามสกุลนี้มา หนูก็บ่ทราบคือกันค่ะ
นามวงศ์เลยเนาะ
ค่ะ
โอเค อ่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปิยพร เสมศรีค่ะ ชื่อเล่นชื่อแทนค่ะ อยู่พืชสวนปี 4 ค่ะ
จ้า เอาแต่ละคนนี่ มื้อนี้เชิญ TeeNee ม.อุบลมาเบิงนะครับ ในส่วนของนี่เลย โรงเรือน สิบ่ฮ้อนบ่
ฮ้อนก็อดเอาค่ะ
เข้าไปจะเข้าเนาะ
แม่นค่ะ
แล้วน้องอัน อีหยังก่อ น้องแพ้ว
ค่ะ
คือมีตะกร้าอีหยังนี่
อ๋อ มื้อนี้ก็สิอันซิมให้เบิ่งคือกันค่ะ ว่ามันหวานเจี๊ยบเลยค่ะ มะเขือเทศเฮา
เออ มีพันธุ์ใดแหน่
มีพันธุ์มหามงคลค่ะ กับเรดไดมอนด์ค่ะ
อุ้ย ปะ พาเข้าไปเบิ่งแหน่
ค่ะ
ในเบื้องต้นนี่ เอาเปิดเข้าไปเบิ่งก่อนว่ามีหยังแหน่ ไผสิแนะนำอีหยังเด้อ
มาค่ะ มา
โอ้ ได้ระบบไฮดรอลิกบ่ ประตูเฮา
แม่นค่ะ อัตโนมือ
เริ่มต้นจากจังไหนวุฒิ
ครับผม ในการปลูกดูแลของเฮานะครับ อันนี้ก็จะประมาณ 3 เดือนนะครับ เราเริ่มปลูกพฤศจิกายนนะครับ โดยเฮานะครับสิให้เครื่อง Handy Sense นะครับ เป็นระบบอัตโนมัติในการให้น้ำครับ ได้สนับสนุนจาก สวทช ครับ อันนี้เฮาไปอบรมอยู่ขอนแก่นครับ ในการใช้เครื่องในการดูแล ครับผม
เครื่องหยังก่อ
Handy Sense ครับ ควบคุมน้ำนะครับ ในการให้น้ำครับ แล้วก็เฮาสิมีเซ็นเซอร์วัดความชื้นดินนะครับ โดยผ่านโทรศัพท์ครับ
โอ้ สามารถอยู่ไสก็ควบคุมได้เลย
แม่นครับผม เชื่อมระบบ Wi-Fi ครับ
ดูความชื้นดูหยังได้หมดเลย
ครับผม ความเข้มแสงครับผม ความชื้นในอากาศ
โอ้
ครับผม ได้หมดเลย
สุดยอดเลยนะครับ
ใช่ครับ ที่เราใช้ควบคุมมะเขือเทศเชอรี่ของเรา
โอ้
นะครับ
อันนี้พันธุ์หยังนี่วุฒิ
อันนี้มหามงคลครับ
มหามงคล
ตอนนี้ก็มหามงคล
รู้สึกว่าคือลูกใหญ่แท้
สมบูรณ์ครับ ของเฮาเป็นอินทรีย์น้ำหมักครับ
อ๋อ ก็มีน้ำหมักให้ วิธีให้ปุ๋ยนี่ให้จังใด
เฮาจะให้น้ำหมักจันทร์พุธศุกร์ครับ ทุกจันทร์พุธศุกร์
น้ำหมักนี่ก็ไปตามสายนี่บ่หรือจังใด
น้ำหมักเฮาจะรดเองครับผม
อ๋อ รดเองนะครับ อุ้ย ลูกโตๆเลย โอ้ พันธุ์หยังอันนี้ พันธุ์หยังก่อ
อันนี้มหามงคลครับ
อ๋อ มหามงคล อีกพันธุ์หนึ่งล่ะ
เรดไดมอนด์ครับ จะแถวฝั่งนู้นเลย
โอ้ นี่คือเรดไดมอนด์ อุ้ย ลูกโตคือกันเลย
ลูกโตคือกันครับ
รสชาติได้คือกันบ่ รสชาติหวานบ่
เดี๋ยวจะให้หมู่ชิมให้เบิ่งครับ
อ๋อ โอเค แล้วเครื่องนี้ดีบ่ในส่วนของเฮาเอามาใส่กับโรงเรือนแบบนี้
ดีครับผม ควบคุมน้ำ ให้น้ำทุกเวลา ตอนใดเครื่องจะแจ้งเตือนผ่านไลน์ ครับผม ให้น้ำปุ๊บเครื่องจะแจ้งว่าทำงานครับ
โอ้
ให้น้ำแล้วปุ๊บเครื่องก็จะแจ้งเตือนว่าหยุดให้น้ำ ครับผมจะมีแจ้งเตือนตลอด
อุ๊ย
สะดวกสบายครับ
ครับ โอเค เดี๋ยวจะขอเข้าไปเบิ่งก่อนก็แล้วกัน
ครับผม
นะครับ ข้างใน ไสล่ะ ไปไสกันเบิด อยู่ไส
คุณค่ะ
น้องมิ้นอยู่ไส มิ้น มิ้นมาแม่
มิ้นอยู่นี่
เอาไสล่ะ
อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่
คุยแน่ คุยแน่ น้องมิ้น
คุยว่าหยังล่ะคะ
อันของมิ้นนี่ อันนี้พันธุ์หยังก่อ
อันนี้เป็นเรดไดมอนด์ค่ะ
เรดไดมอนด์นะครับ
ค่ะ
โอ้โห สมบูรณ์บ่ถือว่า
สมบูรณ์มากๆ เลยค่ะ พวงแรกแฮงหน่วยใหญ่ ใหญ่จนตกใจไหมค่ะ ทีแรกว่าแม่นมันสิกลายพันธุ์ มันบ่แม่น มาได้แท้มันอุดมสมบูรณ์
มันเหมือนบักเขือเทศที่เอาไปใส่ส้มตำเด้
มันบ่คือกันค่ะ
อันนี้จะเป็นรสชาติหวานบ่
หวาน หวานนำ เปรี้ยวตามนิดหน่อยค่ะ
น้องมิ้นออกมาพี้ ออกมาพี้ดู
เดี๋ยวหนูหมุนก่อนเด้อ
น้องมิ้นครับ เราในส่วนของการปลูกของเฮาที่บอกไว้ว่า 3 เดือนแม่นบ่
ค่ะ
ตำอิดแรกเริ่มนี่เป็นหยังหมู่เฮาคือสนใจมาเฮ็ดโครงการนี้
ทีแรกก็มาเล่นนำอาจารย์ มาซอยเวียกอาจารย์ ท่านอาจารย์มิวกับอาจารย์ขวัญนี่ล่ะค่ะ ก็มาเล่นใน UBU ฟาร์มนี่ละ บาดที่นี่ก็เกิดไอเดียจั่งใดบุ คือชวนกันกับหมู่สามสี่คนนี่ล่ะค่ะ ก็เลยว่าอยากลอง
แล้วอาจารย์เพิ่นให้อีหยังแหน่ในนี่
ท่านอาจารย์ก็
เอ้ย ไม่สนับสนุนอีหยังแหน่ โรงเรือนและอีหยังอีก
โรงเรือนแล้วก็พวกระบบต่างๆ นี่แหละค่ะ เพิ่นก็ซัพพอร์ตไหมค่ะ จั่งดินปลูกจั่งซี้มันบ่พอ เพิ่นก็ออกเงินเพิ่นให้ก่อน หมู่หนูขายได้ หมู่หนูก็จั่งสิคืนเพิ่น
เอา เดี๋ยวหมู่เฮาเก็บขายแล้วบ่นี่
เก็บแล้วค่ะ งานอีสานใต้เบิ่งหั่นก็ออกไปหลายกิโลกรัมคือกันค่ะ
โอ้โห ขายเป็นกล่องหรือขายเป็นกิโล
เป็นกิโลก็ขาย เป็นกล่องก็ขาย
กิโลละแพงบ่ทุกมื้อนี้
กิโลละ เพิ่นก็ขายกิโลละ 300 ล่ะค่ะ พันธุ์นี้ทั่วไป
กิโลละ 300
แม่นค่ะ
โอ้ย เป็นตาสะออนนะครับ แล้วบัดนี้เฮาแบ่งหน้าที่กันจั่งใด สี่คนบ่ โรงเรือนนี่จักคน
มีสี่คนค่ะ
สี่คนเนาะ
ค่ะ ส่วนมากหมู่หนูก็มาพร้อมกันก็ซอยกันนี่ค่ะ
บ่
เทิงด่ากันแหน่ ใส่มันแหน่ มันก็คือแม่นมันเครียดบุ มันเลยงาม มันเลยใหญ่นี่
อ๋อ หมายถึงมะเขือเทศนี่บ่
แม่นค่ะ
เอาสิไปด่าเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ
มันมาฮอดก็เห็นหน้าหมู่ก็ด่ากันเล่นแล้วค่ะ ก็ซอยกันสู่แนวล่ะค่ะ
เอาน้องมิ้น แล้วอันเฮามีเวลามาเบิ่งเพิ่นช่วงใดแหน่ครับ
ส่วนมากก็สิเป็นยามมื้อแลงค่ะ
อ๋อ ยามมื้อแลงหลังเรียนแม่นบ่
แม่นค่ะ หลังอันเลิกเรียนนั่นล่ะค่ะ
แสดงว่าแบบนี้ให้ฝึกให้เฮาเฮ็ดอีหยังแหน่ ได้ประโยชน์หยังแหน่ ประสบการณ์อีหยังแหน่
ก็ได้นำความรู้ที่เรียนมาก็เอามาใช้ แล้วก็อันที่เฮาบ่เคยเฮ็ดเฮาก็ได้ฮู้ เฮาก็ได้ถามอาจารย์ว่ามันเกิดจากหยัง อันนี้เป็นหยัง เฮาก็ได้เกิดการเรียนรู้แหมค่ะ
อ๋อ เรียนรู้จากไอ้
ถ้าเฮาเรียนมาแหน่ แล้วก็ที่เฮาบ่เคยเห็นแหน่ เฮาก็ได้มาลงมือทำ ลงมือปฏิบัติ
ซึ่งเฮาเรียนพืชสวนก็เรียนหมู่นี้อยู่แล้วเนาะ
แม่นค่ะ
โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตมาเบิ่งกันนะว่า รสชาติหรือว่าความหวานความเข้มข้นนั้นเป็นจั่งใด
ค่ะ
นะครับ
ก็สิให้หมู่ซิมให้เบิ่งเด้อค่ะ
ใส่หมู่ผู้ใดเนี่ย
ละผู้นั้นล่ะค่ะ
เออ เอาน้องแพ้ว น้องแพ้วถือเนี่ย
ค่ะ
จั่งใดเก็บไปนำ ซิมไปนำบ่
หิวค่ะตอนนี้
<coughs> น้องแพ้วกับน้องแทนเนาะ
ค่ะ
เออ ของเฮาเฮ็ดหน้าที่หยังในส่วนของโรงเรือนนี่แหน่ ซอยหมู่กันจั่งใดแหน่ แบ่งหน้าที่
อ๋อ ส่วนมากก็สิแบบเฮ็ดซอยกันทุกคนค่ะ บางคนก็สิแบบไปรดน้ำหมักแหน่ ตัดแต่งกิ่งแหน่ ตัดกิ่งแขนงออกประมาณนี้ค่ะ
ครับ
เฮ็ดซอยกัน ก็สิแบ่งกันเฮ็ด ผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดอันนั้นอันนี้ตามอันนี้เลยค่ะ
น้องแพ้วนี่อยู่แผนกใด แผนกซิมบ่
แม่นค่ะ
ปกติเขามีเครื่องวัดตั๋วความหวาน เจ้าของรสชาติโดยซิมโดย
<laughs> มื้อนี้ลืมเอามาค่ะ มื้อนี้
ปกติเฮาวัดเบิ่งประมาณเท่าใด
11 ฮอด 15 ค่ะ มันก็แล้วแต่ต้นนะค่ะ
อุ้ย 15 นี่หวานแฮงเด้
เจี๊ยบเลยค่ะ
เออ แล้วหมู่เฮานี่มักกินมะเขือเทศบ่
มักอยู่แล้วค่ะ แม่น กินทุกคนค่ะ
แล้วของไอ้แทนล่ะมักกินบ่
มักกินค่ะ ปกติสิบ่มักกินมะเขือเทศส้มตำ พอได้มาลองมะเขือเทศหวานทานสดนี่ รสชาติดีแฮงค่ะ
เขาบอกว่ากินแล้วผิวพรรณดี
แม่นค่ะ
เออ แสดงว่าอันทั้งสองนี่กินมาตลอดติ
แม่นค่ะกินตลอด
น้องแพ้วกับน้องแทนนี่
แม่นค่ะ กินตลอด
เออ หน้าใสเลย
อื้อหือ
แล้วบัดทีนี้หมู่เฮาปี 4 แล้วเนาะ
ค่ะ
บ่แม่นสิฮ้อมสิสำเร็จการศึกษาแล้วบ่
แม่นค่ะ
ใกล้จบ
ยื่นเรื่องจบแล้วบ่ หรือว่าเฮ็ดธีสิสอีหยังฮอดไสแล้ว
ตอนนี้ก็ถ้ารอพรีเซนต์
ค่ะ วิจัย
ปัญหาพิเศษค่ะ แม่นค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ขึ้นทะเบียนบัณฑิตไว้แล้วค่ะ
อ๋อ ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ
แม่น
หมู่เฮาเป็นคนทางใดแน่
หนูเป็น
น้องแทนคนไส
คนศรีสะเกษค่ะ
แล้วน้องแพ้วล่ะ
อำนาจเจริญค่ะ
เอ้ย วุฒิกับมิ่นอยู่คนทางใด
วุฒิจะอยู่อุบลนี่แหละค่ะ อยู่ม่วง 30 มิ่นจะอยู่ร้อยเอ็ดค่ะ
โอ้ คนละหม่องคนละบ่อนเลย
แม่นค่ะ ก็มาพ้อกันย้อนว่ามาเรียนคณะเกษตรนำกันนี่แหละค่ะ ก็ได้มาเป็นหมู่กัน มาร่วมเฮ็ดงานต่างๆนำกันค่ะ
ครับ เอาเป็นว่า โอ้ย รู้สึกฮ้อนเนาะครับ เดี๋ยวตอนนี้
หนูก็เหงื่อแตกแฮงค่ะ ตอนนี้ แต่ก็
ใส่น้องแพ้วได้หน่วยใดที่ว่าหวานๆเนี่ยใส่
มันหวานทุกต้นค่ะตอนนี้
บ่
แม่นค่ะ
เริ่มไปขายแน่ทางใด คันซื้อขายออนไลน์มีบ่
มีค่ะ
ช่องทางใดแน่
ทางตลาดกันเก่าออนไลน์ค่ะ มิ่นจะเป็นคนโพสต์ สามารถสั่งซื้อได้ค่ะ
มีแบรนด์บ่ มีชื่อบ่ มียี่ห้อบ่
พวกหนูตั้งชื่อกันว่าสี่ยอดกุมารค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย สี่ยอดกุมารนะครับสุดยอดเลยนะครับ
ค่ะ
โอ้โห ท่านผู้ชมครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ผลิตผลของนักศึกษา
แม่น
คณะเกษตรศาสตร์ว่าที่บัณฑิตนะครับ ในการเฮ็ดทดลองปลูกมะเขือเทศเชอรี่อินทรีย์ 100 เปอร์เซ็นต์
แม่นค่ะ
มันสิต่างในอันอินทรีย์กับไอ้อีหยังก่อใส่ปุ๋ยน่ะ ไฮโดรโปนิก ต่างกันบ่รสชาติ นางว่า
ถ้าเป็นพันธุ์มหามงคล ถ้าใส่ไฮโดรโปนิกนะคะ รสชาติจะว่าออกหวานกว่า แต่ถ้าเป็นแบบอินทรีย์รสชาติจะแบบออกเปรี้ยวหวาน ส่วนมากสิเปรี้ยวหลายกว่า
เปรี้ยว
แม่นค่ะ
ต้องมาซิมเอง
แม่นค่ะ
เออ เอาเป็นว่าจังซี่ก็แล้วกัน
ต้องซื้อ มาซื้อค่ะ มาซิม จังสิฮู้ค่ะว่ามันแซ่บ เอ้า เอาง่าย
ๆ รู้สึกฮ้อน รู้สึกฮ้อน เฮาต้องออกไปข้างนอกแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮาจังเข้ามาเก็บ โอ้โห รู้สึกว่าน้องแทนนี่จะก้มนะครับ เพราะว่าน้องแทนนี่สูงมาก แล้วก็มะเขือเฮาก็รู้สึกว่า อุ้ย เบิ่งพวงแต่ละเต็มอยู่ แสดงว่าเพิ่นยังสิสุกไปหน้าแม่นบ่นี่
แม่นค่ะ
เบิ่งติล่ะ หน่วยเขียวๆ นี่แหม เต็มไปเลยท่านผู้ชมครับ คือว่าสมบูรณ์มากเลยนะครับ
ค่ะ
นี่เฮาย่างมาเป็นอุโมงค์เลยเนาะ
แม่นค่ะ
อุ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน
อันนี้ก็ตัดแต่งกิ่งเรื่อยค่ะ
ใส่ล่ะ สองคนมายืนโฮมกัน มาปิดกล้องหม่องนี้กันนะ ฮ้อนๆ นี่ เออ มา มา ยืนหม่องใดดีเฮา
นี่แหละค่ะ
เอาหม่องนี้ เอาหม่องนี้ โอ้ เออ เอา อ้าว เข้าท่า เข้าท่า รู้สึกว่านี่คือความสำเร็จของหมู่เฮาเนาะ เอา น้องวุฒิ น้องวุฒิเว้าแหน่จักหน่อย วุฒิมาเห็น นี่คืออีกเพียงส่วนหนึ่งของนักศึกษาพืชสวนเนาะที่หมู่เฮาได้ทดลองเฮ็ดแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะนี่
ครับ ถือว่าเกินคาดครับ เกินคาดที่ตั้งไว้ เฮาบ่คิดว่าผลผลิตจะได้หลายปานนี้ สิงามปานนี้ครับ ด้วยการดูแลของพวกเฮาครับ เอาใจใส่ มาดูแลทุกมื้อ
ดูแลด้วยใจ
แม่นครับ ดูแลด้วยใจ เอาใจใส่ด้วยความฮัก ฮักเกษตรอีหลี ฮักเฮ็ดมะเขือเทศครับผม
จริงๆ เฮาเฮ็ดได้หลายแม่นบ่ เฮ็ดได้หลากหลาย
แม่นครับ
ในการปลูก
แม่นครับ
คันแม่นเฮาเรียนนี่เฮาสามารถนำไปใช้ได้เบิดเลย
ใช้ได้เบิดเลยครับ
แล้วก็สามารถสร้างมูลค่า แล้วก็ว่าสร้างอาชีพ สร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีเนาะ
แม่นครับ
ได้คืนทุนแล้วบ่นี่ คืนแล้วบ่
คืนจักหน่อยอยู่ เว้าแฮงบ่ทันได้
<laughs>
บ่ทันได้หลาย
เออ
คันขายเบิดนี่สิคืออยู่ค่ะนี่
ขายเบิดช่องทางอีกเทื่อนึงเนี่ย มีเบอร์หรือว่า โอ้ เบอร์บ่ได้บ่
เบอร์ก็ได้ค่ะเบอร์ก็ได้
บ่ได้เนาะอุ้ย เพราะว่าคลิปเฮาสิต้องอยู่ตลอดเด้
อ๋อ บ่เป็นหยังค่ะ
บ่
ซั่นก็มีอยู่ ทักหาทางอาจารย์เฮาก็ได้ อาจารย์นิมมานรดี พรหมทอง แล้วก็หนูก็โพสต์ในกันเก่าดูอยู่ค่ะ ชื่อเฟซก็มินมินค่ะ
อ๋อ มินมินเนาะ
เขามาถามได้ค่ะ พร้อมให้คำตอบ บ่ซื้อบ่เป็นหยัง
เออ
แต่ก็ซื้อก็ดีกว่ากันอยู่ค่ะ
เออ น้องมิน เรารู้สึกว่าภูมิใจจังใดแหน่กับผลผลิตที่เฮาได้เฮ็ดออกมานี่ สองข้างมินเลย ซ้ายขวานี่ครับ นี่คือความภาคภูมิใจของเฮา
ก็ถือว่าดีใจแฮงอยู่ค่ะ ลางเทื่อก็ฮอดบ่อยากหนีจากมันพุ้นล่ะ เพราะอยากเอามุ้งมานอนอยู่นี่ล่ะค่ะ
โอ้ย
มันงามไหมค่ะ
บ่ต้องมุ้งหรอก อยู่นี่ก็เป็นมุ้งแล้วนี่ ฮ้อนกะด้อนี่ เออ
งามจนบ่กล้าเก็บขายพุ้นค่ะ ลางเทื่อนี่มันงาม มันอ่อนซ้อนแหม
เหมือนเพิ่นมีชีวิตเนาะ
พวกหนูก็บ่คิดว่าพวกหนูสิเฮ็ดได้จังซี่
เป็นจั่งใดเรียนมา 4 ปีนี่ คิดว่าหม่องนี้เฮาได้อิหยังหลายอย่างบ่
ก็ถือว่าได้อยู่ค่ะ คือจั่งเพิ่นว่าล่ะ การเฮ็ดอินทรีย์มันเฮ็ดยากไหมค่ะ มันก็ยากพอสมควรอยู่ แต่หมู่หนูเฮ็ดขึ้นมาแล้วมันประสบความสำเร็จ หมู่หนูก็
บ่ เรียน หมายถึง เว้าถึงเรียนในหลักสูตรเฮาไหม พืชสวนนี่ไหม เป็นจั่งใดแหน่
ก็สิว่าเป็นจั่งใดก็ สิว่าเป็นจั่งใด
บ่ หมายถึงว่าเป็นจั่งใดแหน่ เนี่ย ได้เรียนรู้หลากหลาย ได้ฮู้หลายๆ ศาสตร์ หลายๆ เรื่อง เรื่องพืชนี่แม่นบ่
ค่ะ ตอนอยู่ปี 3 หมู่หนูก็ได้ กลุ่มฝึกงานอาจารย์ก็สิแบ่งให้แหมค่ะ หมู่หนูก็ได้ปลูกผักบนโต่งซี้ ก็เป็นพวกผักกินใบจั่งซี้ หมู่หนูก็บ่ได้เฮ็ดบักเขือเทศเด้ค่ะ แต่ว่าเฮ็ดเกี่ยวกับผักกินใบ อันนั้นก็ประสบความสำเร็จ แต่ว่าอันนี้ก็อยากลองคือกัน ก็ได้มาลอง ก็ได้นำความรู้ที่เรียนมา เอามาปรับใช้ต่างๆ แล้วก็ปรึกษาท่านอาจารย์ค่ะ ก็ถือว่ามันโอเค รวมๆ กัน มันก็เป็นเกษตรนั่นล่ะค่ะ
ปี 4 แล้วเด้บาดนี้ ใจหายบ่ สิได้จากหมู่ล่ะ
โอ้ย หายอยู่ค่ะ แต่ก็อยากจบ แต่ไม่อยากจากนั่นล่ะค่ะ
เดี๋ยวสิลองบิวให้น้องมินไห้เบิ่ง
บ่ไห้ดอกค่ะ รุ่นนี้
บ่ ลางเทื่อแล้ว ลางเทื่อเฮาอยู่นำกัน 4 ปีมาไง ผูกพันกันไง แต่สุดท้ายแล้ว สักมื้อหนึ่งเฮาสิต้องจากกัน โอ้ยเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
โอ้ย จากบ่เป็นหยังค่ะ
บ่
จากกะใจยังอยู่คือเก่าหั่นล่ะ
เอ๊ะ บ่ไห้เนาะคนนี้เนาะ
บ่ไห้ดอกค่ะ
เอามาบอกกับน้องแพรวเบิ่ง
ค่ะ
น้องแพรว โอ้ย กินบ่เซาเลย เออ
เหงื่อก็ไหลค่ะตอนนี้
เออ
ฮ้อน
น้องแพรวนี่เป็นจั่งใดนี่ จะเป็นว่าที่บัณฑิตแล้ว รู้สึกจั่งใดมาถึงมื้อนี้
ก็รู้สึกภูมิใจค่ะ ที่ได้แบบมาเรียนคณะเกษตรศาสตร์ค่ะ เพราะว่าผลงานต่างๆ ที่พากันเฮ็ดมา หรือว่าได้เรียนมาจั่งซี้ค่ะ เฮาก็ได้แบบมานำมาใช้จริงค่ะ แบบที่เฮาปลูกมะเขือเทศนี่ค่ะ
อ้าว แล้วน้องแทนเด้
ค่ะ
น้องแทน อยากขอบคุณผู้ใดแน่ที่เฮ็ดให้หมู่เฮาก้าวมาถึงจุดนี้
ก็อยากขอบคุณครอบครัว อาจารย์ แล้วก็หมู่ทุกคนค่ะ ที่ซอยกันเฮ็ดงานจนว่าสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วก็เฮาเฮ็ดหยังทุกอย่างเฮาตั้งใจค่ะ ก็ขอบคุณเจ้าของนำที่ผ่านมาถึงจุดนี้ได้คือกันค่ะ
แม่นโอ้
ค่ะ
ออนซอน ออนซอน จั่งซั้นแล้ว ไผสิฝากให้น้องๆ นักเรียนที่สนใจจะเข้ามาเรียนในหลักสูตรเฮาแหน่ เอา วุฒิ วุฒิ
ครับผม น้องๆ ม.6 นะครับ หรือว่า ม.5 ม.4 ที่มีความตั้งใจหรืออยากศึกษานะครับ ลองเข้าไปศึกษานะครับ ในเพจคณะเฮา คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ เฮาเข้ามาเรียนรู้นะครับ เฮามีทั้งทฤษฎี ทั้งปฏิบัตินะครับ ได้ปฏิบัติจริง ได้เรียนรู้จริงนะครับ สิ่งใหม่ๆ ที่เฮาบ่เคยได้เรียน บ่เคยได้ฮู้ครับ เฮาต้องมาลองมาเรียนเบิ่งนะครับ เฮาได้ทดลองจริง เฮาจะฮู้ว่ามันเป็นแนวใด เฮาใช้จั่งใดที่มันจะเกิดประโยชน์สูงสุดครับผม
โอ้ย ออนซอน มีแต่ผู้เว้าเก่งๆ เนาะ เอ้า มื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็ขอบคุณน้องๆ ทุกคนเลยนะครับ น้องวุฒินะครับ แล้วก็น้องมิ้นนะครับ แล้วก็น้องแพรวนะครับ แล้วก็น้องแทนนะครับ พาชมเบิ่งฟาร์มหม่องนี้นะครับ ในโรงเรือน เป็นความภาคภูมิใจของ ม.อุบลนะครับ ที่ได้ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพออกไปรับใช้สังคม ขอให้ประสบความสำเร็จในการเรียนนะครับ แล้วก็ในการทำงานต่อไปเด้อ
ครับผม
โอ้ย ขอบคุณหลายๆ มื้อนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
รู้สึกฮ้อน เฮาคือบ่ออกมาข้างนอก มาแหม ออกมาแหม ออกมาแหม เอาละครับ นี่คือในส่วนของอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ ขอแสดงความยินดีกับว่าที่บัณฑิตทุกๆ คนเด้อ โอเค สบายดี ลาไปก่อน ลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ